ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้เป็นวันอังคารที่ 23 มกราคม 67 นะครับ ผู้สมาชิกดูอาการของทุเรียนตัวนี้ขณะนี้ผมกำลังยิงสปริงเกอร์อยู่นะครับ ตัวนี้ผมใช้หัวที่ธรรมดาเนื่องจากว่า เขาเรียกว่าหัวไม่ใช่หัวเหวี่ยงนะครับ มันเหมือนกับ เป็นเล็กๆผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหัวอะไร ผมใส่ ฝอยๆแล้วก็ปริมาณไม่มากนะครับ นอกทรงพุ่มประมาณสัก1 เมตรนะครับ ประมาณนี้ แล้วมาดูตรงสภาพของใบนะครับเนี่ย ใบตรงนี้นะครับ หลังจากที่ฉีดยาเพลี้ยยา เชื้อรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในที่เขียวๆนี้ผมฉีดในเรื่องของ อาหารรองเสริม แล้วก็สาหร่ายอะมิโนบวก แคลเซียมโบรอนนะครับที่ออกเขียวๆอย่างนี้นะครับ และที่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ใบก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ใบยอด ก็ไม่ใหญ่ดูเหมือนกับขาดธาตุสังกะสีด้วยนะครับ เป็นรอนอย่างนี้แหละครับ เป็นหยักๆนี้ แต่ก็เขียวนะครับ แต่ก็เขียวอยู่ ตัวนี้นะครับเกิดจากการที่มีหลายๆองค์ประกอบ องค์ประกอบที่1สภาพที่มีสแลนบังตลอดเวลานะครับ ผมทำการทดลองนะครับสำหรับต้นนี้ ที่ผมไม่ให้เขาโดนแดดในช่วงของเวลากลางวัน ซึ่งจะมีความต่างจากต้นอื่นนะครับสองต้นนี้ผมให้น้ำไม่มากนะครับ ให้ฝอยๆอย่างนี้แหละ ผมให้วันเว้นวันนะครับ พอวันเว้นวัน หลังจากนั้นดูเหมือนกับกิ่งเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เหมือนกับทุเรียนที่อยู่ในร่มนะครับ อยู่ในร่มก็ทำให้เหมือนกับ สังเคราะห์แสงไม่เต็มที่นะครับประมาณนี้ครับ กรณีแบบนี้นะครับ <laughs> มันจะใบเล็กๆนะครับ ตัวนี้เกิดจากที่ผมใส่ในเรื่องของอาหารทางดิน 12 3 3 บวกกับ ในเรื่องของ อะมิโนด้วยนะครับอะมิโนผงผมราดในนี้นะครับ ยาเชื้อรา นี้ยังไม่ใส่นะครับ ฉีดเฉพาะทางใบประมาณ2 เดือนแล้วครับที่ผมไม่ได้ฉีด คือไม่ได้ราดนะครับ ไม่ได้ราด แต่ฉีดทางใบนะครับ ก็ให้สภาพที่เขาทรงอยู่ประมาณนี้นะครับ พอใบตัวนี้แก่เขาก็จะถอดออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะปล่อยนะครับ หลังจากนั้นมาดูนะครับไม่มีเวลาดูก็เลยลกเลยนะครับ ก็ยิงสปริงเกอร์ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้หัวเหวี่ยงนะครับ ทั้งฉีดในของบางทีผมก็ไปหลีหัวที่เป็นหัวงูเห่าด้วยนะครับ เพื่อเสริมเติมในช่วงของมีนาเมษานะครับ แต่หัวเหวี่ยงนี้ก็อาศัยคุมพื้นที่ที่อยู่บริเวณภายนอกนะครับ คุมดินฟ้าอากาศเพื่อให้มีความชื้นสัมผัสนะครับ ผมจะยิงประมาณสัก 20-30 นาทีนะครับ ประมาณนี้ แต่ผมก็เว้นนะครับ วันเว้นวันนะครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ผมก็ทั้ง เสาร์และอาทิตย์ แต่ขยับลงมาเป็น 20 นาทีนะครับ ประมาณนี้ฉีด 2 วันแต่เสาร์อาทิตย์นะครับ สภาพก็เป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยนี่คือเพื่อนสมาชิกจากการที่ข้อป้องมันห่างๆอย่างนี้นะครับข้อป้องห่างๆนี้ก็คือไนโตรเจนสูงนะครับไนโตรเจนก็ 12 33 นะครับ ผมใช้ 12 33 แต่จริงๆนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ มันก็จะถอดยอดยาวนี่แหละครับ แต่ว่ามันเหมือนกับลำต้นมันจะไม่แข็งแรง ผมก็จะไม่ค่อยใส่เท่าไหร่ 12 33 นานๆครั้งนะครับ จะใส่ปกติผมจะใส่6 33 นะครับ เป็นปุ๋ย ค้างคาวนะครับ 6 33 ซึ่งมีทั้ง ฮิวมิกมีทั้ง ไตรโคโดมานะครับ มีทั้งไตรโคโดมาที่รวมอยู่ในถุงเดียวกันในกิโลเดียวกันประมาณนี้ เพราะว่าอาศัยดูแลในเรื่องของรากทุเรียนด้วยนะครับ ก็คงจะเป็นเสาร์อาทิตย์หน้าหรือประมาณนี้นะครับ จึงจะได้ตัด แต่ก็ถือว่าถอดยอดมาดีนะครับ ถ้าช่วงฤดูหนาวนะครับ มีการ แตกยอดประมาณนี้ก็ถือว่า พอใจเป็นที่พอใจถือว่าโอเค ส่วนต้นเล็กๆนั้นนะครับ เป็น ทุเรียน เป็นกบชายน้ำนะครับ เป็นกบชายน้ำก็จะค่อนข้างจะโตช้าพอสมควรนะครับ ให้น้ำเท่ากันให้ดินให้ปุ๋ยให้อาหารเท่ากันนะครับ ซึ่งผมทำคลิปก่อนๆไปนั้นว่าทุเรียน ค่อนข้างที่จะโตเร็วในเรื่องของหมอนทอง แต่ถ้าเป็นทุเรียนที่เป็นอย่างอื่นนะครับ ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็จะมีอัตราการเจริญเติบโตช้าพอสมควร ก็ประมาณนี้นะครับ ในช่วงนี้ ก็ดูแลนะครับ ขาดไม่ได้ในเรื่องของซิงค์นะครับ ถ้าสังกะสีเพราะอากาศ เหมือนกับเวลากลางวันก็ร้อนจัดนะครับ เวลากลางคืนก็หนาวหนาว คือยังไม่ใช่หนาวจัดนะครับ แต่อากาศเย็นพอสมควรนะครับ ทุเรียนใบก็จะไม่คลี่กลางเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ก็มีลมแรงนะครับ ตามที่ใบไม้ขยับนะครับ ลม แรงแล้วก็ดูเหมือนครึ้มๆเหมือนจะมีฝน ถ้าอากาศแบบนี้แสดงว่าท้องฟ้าไม่เปิดนะครับ ท้องฟ้าจะไม่เปิดทุเรียนก็จะ ไม่ค่อยมีการคายน้ำเท่าไหร่ แต่ถามว่าวันนี้ทำไมจึงลด เพราะว่าผมเว้นมา2 วันแล้วนะครับ เลยต้องลดเพื่อรักษาความชื้นสัมผัสทางดิน แล้วก็รักษาดินให้มีความชุ่มชื้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในเรื่องของการดูแลก็คงเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิก ถ้าเข้าสู่ฤดูหนาวก็ดีนะครับ ถ้าถอดอย่างนี้นะครับ2 เดือนครั้งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่า พอใจอยู่ในเรื่องของการถอดยอดปกตินั้นนะครับ ถ้าเขาให้น้ำไม่เพียงพอให้ดิน ที่เป็นสารปรับปรุงดินก็ตามนะครับ หรือธาตุอาหารทางดิน ถ้าไม่พร้อมนะครับ หรือไม่สมบูรณ์เขาจะไม่ค่อยถอดนะครับ ผมทดลองหลายโคกแล้วนะครับ ก็จะนั่งนานนะครับ นั่งนานหมายถึงว่าจะเขียวแล้วใบก็ไม่ร่วงหรอกครับ ก็จะเขียวนานกว่าจะถอดยอด แต่นี่ก็เขาเขียวไม่นานแต่เขาก็ถอดยอดนะครับ ด้วยที่ผมกระตุ้นด้วย633มาก่อนนะครับ มาก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นยอดเล็ก ๆ ประมาณนี้นะครับ ผมใส่633พอประมาณสัก15วันนะครับ ผมก็มาย้ำในเรื่องของ1233อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ใบก็เลยค่อนข้างที่จะขยับพอสมควรนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ชอบในกรณีข้อป้อง ยาวๆแบบนี้ก็1233นะครับ2577ก็ใส่ได้ แต่ผมส่วนมากผมจะไม่ใส่นะครับ ถ้าเป็นทุเรียนเล็กในเรื่องของปุ๋ยเคมีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็กลัวว่ามันเป็นช่วง แล้งนะครับ เป็นช่วงที่ความชื้นมันน้อยนะครับ บางทีเรารดน้ำไม่ถึงนะครับ บางทีพวกใบมันก็จะไหม้นะครับ ใบก็จะไหม้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุเรียนเล็กเนี่ยผมจะเน้น ในเรื่องของ รักษาหน้าดินก็คือปุ๋ยอินทรีย์เคมี หรือปุ๋ยอินทรีย์ ทุเรียนก็จะปลอดภัยมากกว่านะครับ ก็ยังไม่ต้องไปเร่งอะไรนะครับ ถ้าเร่งก็จะให้เร่งในช่วงของ เข้าสู่ ฤดูฝน อันนั้นจะดีกว่านะครับ ประมาณนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากจะให้โตเร็วจนเกินไป เพราะมันจะอ่อนแอพออ่อนแอปุ๊บ เชื้อรานะครับ ในเรื่องของโรคเน่า โคนเน่า ก็จะตามมาและอีกอย่างหนึ่ง หน้าดินของเราก็จะแข็งก็จะด้าน อย่างนี้เป็นต้นก็จะใส่ในเรื่องของดินปุ๋ยหมัก นะครับ แล้วก็อินทรีย์เคมี ก็ประมาณนี้ครับ ในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาทุเรียนก็ประมาณนี้ ถ้าใบแก่แล้วก็ขอให้ขยับด้วย633นะครับ พอเป็นใบดาบก็ขยับด้วย1233ใส่หน่อยเดียวนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ต้นนี้สูง1เมตร ผมก็จะใส่ประมาณแค่ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะไม่ใส่จนกระทั่งว่า1ช้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็พอมาแล้วใส่งางห่างนะครับ รอบทรงพุ่มประมาณนี้ ห้ามย้ำเด็ดขาดห้ามใส่ตรงที่โคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ฝากสมาชิกสักนิดหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าอย่าใจร้อนนะครับ อย่าใจร้อนปลูกทุเรียนเขาเป็นไม้ยืนต้นเป็นไม้ผลนะครับ ต้องค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไป ก็ถ้าสมมุติว่าอาการมันดี อาการมีใบเขียวใบชูชันนะครับ ดูตอนเช้าใบเขียวใบชูชันอยู่ หรือมียอดขยับอยู่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ค่อยๆพยุงไปประมาณนี้ก็คงจะไม่ต้องไปรีบเหมือนกับสวนอื่นๆที่เขามีความชำนาญในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษานะครับ ประมาณนี้ก็ ฝากให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ดูแลรักษาเดินตัวนี้ต้องเดินถี่ๆนะครับ ในตอนเช้านะครับ อีกฝากอย่างหนึ่งก็คือถ้าลมแรงๆอย่างนี้มักจะมี ไรแดงนะครับ ส่วนยากำจัดไรแดงหรือเพลี้ยต่างๆ ก็ไปดูอันเดิมคลิปเดิมนะครับ ส่วนเพลี้ยจะไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยจักจั่นเพลี้ย ไฟ ที่เคยมีก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีนะครับในช่วงของฤดูอากาศแบบนี้ ส่วนมากก็จะเป็น ไรแดงนะครับ ที่เข้ามากับพืชอาศัยต่างๆ เหล่านี้นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปฉีดเขาได้นะครับ ก็ดูแลบำรุงรักษาเฉพาะในส่วนที่เราดูแลนะครับ ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ